สบายดีพ่อแม่พี่น้องมือนีกะซาากะชิมาลาสัตวคือเกา่าการราสัตของซาากะคือการหาเขียดนั่นเองพี่น้องคนว่าสาะนุ่งเสือซีบวบว่า,านี่กะคือว่าการไปหากินหายากเนาะพี่น้องเนาะวันนี้กะชิละทุงไฮทุงนาคือเกา่ามาพากันมาเงื่อนขียัดพี่น้องเอ้ยไปกันเลยเข้าขัติหาอยู่นี่นะพี่น้องอันนี้ดี จักแม่นังว่าพี่น้องมันอยู่ในนี่เนี่ยยิบยับยิบยับจากแม,ม่ปลาบ่หรือว่าอีหยังปลาซิวบ่วะหรือว่ากุ้งบ่โอ้มาเบิ่งกันพี่น้องโอ้ปลาซิวปลาซิวมาเบิ่งกันเนาะนี่อาจจะเป็นปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะน้องกับมันกันสิบกแหล แต่ก่อนน้ำลายพี่น้องอันนี้ก็มันสีบกแล้วนี่ลงแมนปลาสิวน้อยโอ้ลายแทะลงเซเมนเป็นปลาสิวพี่น้องเอออู้เต็นดองดองโอ้นี่ก็เท่าสีห้าเขียดเหมือนนี่ก็แถวนี้เนอนี่เป็นเหอเป็นแทงจังสีขาก,กับคุดพี่น้องเอ้ยชิมีหรือบอเขาก,ก็สิคุดเลยพี่น้อง อพี่น้องตอนนี้กะ <c oughs> ทำอิดปลาษีห้าเนาะห้าเขียดเนะาะไปเอามาภาษีนี่ซีซ้อนปลาสิวนะพี่น้องน่าอีดีพี่น้องเบิ่งเด้อโอ้โอ้ซีซ้อนปลาสิวนะพี่น้องเนาะโอ้โอ้โอน่าอีดีพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่เลยๆเลยพี่น้องโตมันโอ้โหนี่พี่น้องเอ้ยโตปลาสิวพี่น้องไล่ตื่นพี่น้องข้าเราเอาอันนั้นท่าสี่ท่าสวิงเนาะทาสวิงมาสอนปลาปลาสิวพี่น้องเ่าสี่หาแถวนีเนาะสี่ห้าขียดนำแล้วกที่ซ้อนปลาสิวนำนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยที่เห็นปลาเห็นปลาพี่น้องปลาซิว์ลายลายพี่น้องเอ้ยเี่เลยพี่น้องพี่น้องดองไปดองมาพี่น้องตอนนี้เขากะถาเขาเมื่อเอาสวิงเนาะเดี๋ยวงหอกะสีสอดเลยนี่นี่โอ้ยนี่แห้งลายพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ยไอพี่น้องเบิ่งโอ้โอ้โอ ไช้ดีพี่น้องนี่คือปลาสิวพี่น้องเดี๋ยวหอยสีสอดน,นะพี่น้องเนาะปลาสีพาพี่น้องทำอิดว่าสิมาหาเขียดเนาะแต่สุดท้ายว่ามาสอนปลาสิวซะปลาสิวก็คือปลาหน่อยหน่อยนั่นเองพี่น้องนู่นี่น้องเลยตอดอกตะดอกตดอดกอยู่ นี่ก็คือปลาหน่อยปลาสิวนั่นเองเฮาสีลงมาสอนเลยว่าเฮาสีได้หรือบอนะพี่น้องเนาะเฮาสีเฮ็ดยังกินเมแรกอุปากินเนาะ้อลรกเนาะโอเคเนาะตอนนี้เฮาก็สีลงหนองเลยเอาบบอนตั้งกล่องก่อน

ไหนเออเออเอออย่าไปเฮ้ยไม่ได้น้องมามามาฮ่าฮ่า พี่นอ้องเอ้ยนั่นได้เวลาชีวิตของสาวหลาก็คือทานธามาหากินนั่นเองเนาะหาสาวกินทำพี่นอ้องเองอาหาแบบทางธรรมชาติอืออืหากินทางธรรมชาติพี่นอ้องตอนนั้นจะให้กลิ่นออลออลเดนเลยบอสตอนนั้นไว้ใช<อ>้ขนาด มือนุ่งเสื้อแจคเว่ตไปอิ่เนาเสอจะเกอันนี้บ่มีจีบวัตนงเอิดนี่โอ้ที่เอาสู้กันฟังเนาะมืออ่นกา มีียกหน่อยนึงเนาะเอาก็ดแผนการเอาไปใบอื่นๆี่นุงสุดได้ดีี่น้องนุ่งผินเนาะรอะว่าเหาคุงเอาไปนุ่งผินใส่เสื้อๆงามๆมาซะ

นี่ๆเอาเดี๋ยวจะจับจะมันบ่อได้น้ำบีมที่มันบ่อได้เอาละไล่อีนี้มันสีออกซื่อๆทางนี่ดิอันนั้นเอาจับเอาเดี๋ยวกะน้อยจะเลยน้ำเพราะมันกระบกเพราะมันมันมาแต่ผีๆกินไหมมันบกแล้วพอกระจับอย่น้เลยนำออกมามันบล็อกแล้วเพราะมันมาแต่ผีๆ โอเคเนาะตอนนี้กะหาป่ากะเป็นทีเดบบรอยแล้วเนาะเฮากะได้น่อยนึงน้ะงเพน้องตอนนี้เหากะสีกลับก่อนเนาะ